เอ้า ตายแล้ว อะไรเนี่ยพี่น้อง พี่น้อง มาแอบถ่ายตรงนี้เกือบไม่ได้แล้ว
ค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องชอบแมะสเราะกราวทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่เอาบองโอนสเราะเสรยังกรุบกรุบเคลียนะคะ โอ้โห คลิปนี้อะแมะ ชุลหุกมาก ถ้าพี่น้อง FC ชอบแมะเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะ โอ้โห ทุลักทุเล เพราะว่าหนึ่งอะแมะลืมเอาขาตั้งกล้องอันยาวมานะคะ ลืมว่าเอาออกจากรถเพื่อทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปไว้บนบ้าน ทีนี้มันก็เหลือแค่ไม้กันสั่นของ DJI นะคะ มันก็ขามันสั้นใช่ไหมคะ มันก็ตั้งกล้องกับพื้นนี่มันจะไม่เห็นหัวนะคะ ถ้าเราตั้งถ่ายทำแนวนอนนะคะ 16:9 มันก็จะลำบากนิดหนึ่ง ก็แต่เพื่อ FC นะคะ ก็ให้เห็นหน้าเห็นหนวดกันหน่อยนะคะ ภารกิจตอนนี้อะคะ ช่วงเช้าแมะก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะไม่ต้องตัดหญ้าเท่าไหร่นะคะ มันเสร็จหน้านากันแล้ว แล้วเขาก็อัดฟางกันเก็บฟางกันนะคะ ก็เอาวัวไปผูกทุ่งนานะคะ แล้วก็รีบมาเปิดเล้านะคะ เป็ดให้แต่ได้ยินเสียงรถมานะคะ เหมือนวัวเลยนะคะ ร้องนะคะ ให้แต่ได้ยินเสียงมาในสวนนะคะ เป็ดนี่ร้องเลยนะคะ ก็รีบมาเปิดเล้าให้เขาออกไปเล่นน้ำเดินเล่นข้างนอก แล้วแต่ตัวไหนชอบแบบไหนนะคะ ก็ถ้าเสียงมันดัง เสียงลมมันดังยังไงอะแมะต้องขออภัยด้วยนะคะ กำลังสั่งไมค์ติดปกเสื้ออยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะได้เป็นไมค์หรือจะได้เป็นกระดิ่งมาอีกรอบนะคะ รอบที่แล้วก็สั่งมาแล้วมาส่งของให้เราไม่ถูกค่ะพี่น้อง ยังดีเคลคืนเงินให้นะคะ ช่วงนี้อะแมะก็มีการปรับสูตรอาหารนะคะ ในช่วงที่ว่าดูความเปลี่ยนแปลงของเป็ดสาวตัวใหม่ที่มา 50 ตัวนะคะ ว่าเขากินรำเริ่มอยู่ตัว เริ่มชินกับการกินรำผสมหัวอาหารเหมือนรุ่นพี่หรือยังนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่ตัวแรกๆที่เขาเลี้ยง ที่พี่สาวเลี้ยงมาก็คือมีการผสมรำตั้งแต่แรกนะคะ ทีนี้ไอตัวที่มาใหม่ตอนแรกๆ เขาก็ไม่คุ้นชินนะคะ ด้วยความที่ฟาร์มเขาเลี้ยงอัดแต่หัวอาหารนะพี่น้องอะแมะก็ใช้สูตรของ สูตรของหัวอาหารที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าสูตร เน้นหัวอาหารเป็นหลัก แล้วก็รำเป็นรองนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เริ่ม พูดผิดค่ะ เมื่อคืนนะคะอาหารเย็นเมื่อวานนี้ก็เริ่มแบบปรับแล้วนะคะ ปรับให้รำกับหัวอาหารอยู่ในปริมาณที่ เท่ากัน นั่นหมายถึงสมมุติว่าแม่ให้หัวอาหาร7ถ้วย ก็จะให้รำ7ถ้วยครึ่งครึ่งเหมือนกัน เมื่อก่อนก็คือให้รำ3-4ถ้วยนะคะ ให้หัวอาหาร7-8ถ้วย ให้รำมันมีความน้อยกว่าหัวอาหารนะคะ เพราะว่าตอนแรกต้องการดูว่าเป็ดตัวใหม่อ่ะ บางเป็ดบางตัวนะคะ อาหารบางอย่างเขาไม่กินนะคะ พี่น้องไม่ใช่ว่าเป็ดกินทุกชนิด บางบ้านเห็นคอมเมนต์มานะคะ ไม่กินหัวอาหารเลยนะคะ เห็น FC คอมเมนต์ในช่อแม่มาว่าเป็ดของเขาไม่กินหัวอาหารเลยนะคะ กินแต่ผัก เหมือนว่าเป็ดเขาเป็นมังสวิรัติ เป็นติดกินเจกินมัง มันก็เป็นข้อดีแต่เราก็ต้องมาดูว่าไข่เราฟองใหญ่ด้วยหรือเปล่านะคะ ไข่สวยไข่สดไข่สม่ำเสมอไหมหรือว่าเขาได้รับสารอาหารเพียงพอหรือเปล่านะคะค่ะ เช้าวันนี้ก็ แม่ก็ให้ เช้าจะอาจจะลดอาหารลงหน่อยนะคะ เพื่อที่จะยังไงเขากินเล่นทั้งวันน่ะ แต่กลางคืนในช่วงที่เขาออก จะผลิตไข่จะกระตุ้นไข่ให้ออกมาแม่ก็จะให้เพิ่มนิดนึง เมื่อวานให้เพิ่มเพื่อที่จะได้เห็นเมื่อเช้าก็คืออาหารเป็ดในกะละมังเหลืออย่างละนิดละนิดนะคะ แล้วก็ วันก่อนๆที่ผ่านมาอาหารไม่เหลือนั่นหมายถึงเป็ดอาจจะกินไม่อิ่มนะคะ แล้วก็ร้องอยากออกเร็ว แต่วันนี้อาหารเขาเหลือทั้งสองกะละมังแต่เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือแบบ 2-3 กำมือ 2-3 กำมือทุกทีคือเกลี้ยงเกลี้ยงหมดเลยนะคะ ไม่เหลือนะคะ นั่นก็คือจะเริ่มปรับสูตรอาหารใหม่นะคะ ครึ่งครึ่งก่อนครึ่งครึ่งก่อนนะคะ หัวอาหารครึ่งครึ่งกับรำนะคะ ให้ปริมาณที่เท่ากัน สักพักใหญ่ๆ เดี๋ยวจะปรับเป็นหัวอาหารรองลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นหัวอาหาร6ถ้วยรำ8ถ้วยแบบนี้นะคะ เพื่อประหยัดต้นทุนอาหารเป็ดแพงนะคะแม่เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะคะ ถ้ามีต้นกล้วยมีอาหารธรรมชาติ กุ้งหอยปูปลานะคะ ผักเผือกอะไรที่ว่าคิดว่าเป็ดกินได้นะ นั่นจะช่วยให้ลดต้นทุนอาหารเป็ดที่แพงนะคะ แต่แม่ใช้สูตรของเบทาโกรนะคะ มีสูตร ลดต้นทุน เกษตรกรเขามีสูตร 480 บาทต่อ 1 กระสอบนะคะ 30 กิโลนะคะ พี่น้องก็ลองไปสอบถามดูอาหารสัตว์แถวบ้านของพี่น้องแล้วแต่ละจังหวัดแม่ก็ไม่รู้ว่ามันใกล้เคียงกันไหมหรือว่าอะไร แต่ว่าเบทาโกรเขามี 2 สูตรนะคะมีสูตร 530 กับสูตร 480แม่ลองมาทั้ง 2 สูตรแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่าง กันตรงไหนเลยเป็ดออกไข่สม่ำเสมอ แต่นั้นก็ต้องมาดูว่าเราเลี้ยงแบบไหนด้วยนะคะ เลี้ยงแบบ เป็ดอยู่มีความสุขสนุกสนานแออัดหรือยังไง เราก็มาดูปัจจัยรวมหลายอย่างด้วยนะคะไม่แต่อาหารก็สำคัญสถานที่นะคะ อารมณ์ของเป็ด วันนี้เราไปดูกันนะคะว่าแม่จะได้ไข่เป็ดเพิ่มไหมสูงสุดได้63ฟองนะคะ รองจากนั้นมาที่ไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องดูก็คือ62 61นะคะ60 58 59ต่ำสุด57นะคะเป็ด76ตัวได้ไข่ใน ขนาดนี้ถือว่า พอใจค่ะเพียงพอพอใจมากพึงพอใจมาก ในการได้ไข่ประมาณนี้นะเพราะเราเป็ดเรามีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวันนี้เราจะได้ไข่เป็ดเพิ่มกันบ้างหรือเปล่านะคะ ไปกันนะจ้าที่บอกก่อนนะแม่จะมาทำการเก็บไข่ก็จะต้องมาเอาฟางรีบ กระจายฟางให้แตกนะคะแล้วก็ผึ่งๆให้โดนแดดก่อนนะคะนี่ที่บอกว่ากะละมังแม่ตั้งขาตั้งกล้องให้สูงขึ้นใช้ตะกี้ใช้กะละมัง2ตัวนะคะเทินกันนะคะนี่นะคะไข่นะคะแบบนี้นะคะพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูหลายวันแล้วแต่ก็ ต้อง ถ่ายให้ดูบ้างนะคะเพื่อ เช็คสถิติการ ออกไข่ของเป็ดเรานะคะว่ามีการออกไข่ได้สม่ำเสมอหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่ารอถ่ายแต่วันที่ได้ไข่สูงสุดนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะการทำ YouTube มันต้องมี การที่จะให้ข้อมูลพี่น้องตรงๆจริงๆนะมันต้องมีข้อมูลที่ต่อเนื่องนะคะค่อนข้างจะต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่งสัก3คลิปหรืออะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่1ปีแม่ถ่ายดูครั้งหนึ่งว่ามีเป็ดออกไข่ สูงสุด <coughs> ครั้งเดียวนะคะขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ขอเก็บแบบเร็วๆนะคะนับเผื่อ FC บางท่านเขาไม่ชื่นชอบในการเวลาแม่เก็บไข่เป็ดให้ดูเลยนะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบแม่ก็ขอให้ผ่านนะคะผ่านไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราทำคลิปเราอยากให้เห็นข้อมูลความเป็นจริงค่ะไม่ใช่ว่า สร้างภาพว่าได้ไข่นะคะ โอ้ยเป็ดทำไข่แตกทุกวันเลยพี่น้อง กระบะนี้แตกไปหนึ่งร้าวไปหนึ่งฟองแล้วนะคะ ไม่เป็นไรที่ร้าวไว้กินเองค่ะ พี่น้องอาจจะเสียงเบานะคะไกลหน่อย เพราะว่ามัน ลำบากนิดหนึ่งค่ะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวนับอีกทีเดียวนะคะใกล้ๆแล้วแม่นับให้ทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะดูอันนี้ได้เท่าไหร่ละ2กระบะ1 2 3 4 5 15 19ฟองแล้วนะคะได้19ฟองแล้วนะคะ2กระบะ19 20 21 22 23 24 25 26 27แล้วก็โกยฟางมาตากผึ่งไว้นะคะ27เดี๋ยวหันกล้องนิดนึงนะคะ27ละ 27แล้ว 28 29 30 31 32 33โอ้ยพี่น้อง โอ้ย33เนี่ยเป็ดทำไข่แตก34แล้วนะคะนี่34นะเนี่ยหลักฐานนะคะ34โอ้35 36 37 38 39 40 41 41ฟองแล้วนะคะเขาคงทับกันนะคะ โอ้ไม่เสียดายจังเลย เท่ากับวันนี้มีไข่แตกไป2ฟองแล้วนะคะ แตกแบบ กินไม่ได้ฟองหนึ่งแล้วก็แตกแบบ ยังกินได้ฟองหนึ่งนะคะเนี่ยหลักฐานพี่น้อง นอนทับกันนะคะ หรืออาจจะทะเลาะกันในตรงนี้นะเพราะเป็ดมีตัวที่ชอบ จิกไล่กันอยู่นะคะ โอ้เสียดายจังเลยนะคะนี่ แตกแบบนี้เลยนะคะนี่ จนว่าน้ำพวกไข่ขาวไข่แดงไปเยิ้มอยู่ในไข่ฟองอื่นนะคะ แม่ก็รองฟางให้แล้วนะคะรองเยอะแล้วที่เขาก็คงจะเหยียบย่ำกันเองยังไงนี่แหละเพราะว่าก่อนออกไปเมื่อคืนก็เห็นทะเลาะกัน มีอยู่ตัวหนึ่งไล่จิกเพื่อนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะตัวนั้นก็ร้อง อาจจะเล่นกันนะคะแต่เล่นแรง41แล้วเนาะพี่น้องรวมอันที่แตกก็นับนะคะเพราะว่าถือว่ามีการออกไข่นะคะ41 43นะคะ45 47 49 50 54ฟองนะคะ54ฟองแล้ว แล้วก็เอา อันนี้มาผึ่งนะคะมาผึ่ง โอ้โห เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ นี้เลย แม่กว่าจะได้คลิปวันนี้54ฟองนะคะ54ฟองมีแอบไข่ตรงไหนบ้างไหมเอ้า ตายแล้วอะไรเนี่ยพี่น้องพี่น้อง มาแอบไข่ตรงนี้เกือบไม่ได้แล้วเนี่ยที่ให้ไข่ก็ไม่ไข่เนี่ยฮะ ถ้าไม่ได้เก็บนี่ก็กลายเป็นไข่ ทิ้งไปเลยนะเนี่ยดูพี่น้องมาวางไข่อย่างนี้อีกโอ้ยตายแล้วเป็ดบ้านนะแม่แล้วอ่ะเดี๋ยว โอ้ย หัวใจจะวาย เดี๋ยวกรี๊ดมาก FC บอกจะตื่นเต้นอะไรนักหนา โอ้ย ตรงนี้ไม่เคยไข่เลยนะคะนี่ ก็ไม่ได้มีอะไรดู ก็ตรงนี้แม่จะปูผ้าให้เขานอน ปูผ้าพูดผิดนะคะ ปูฟางนะคะ ปูตรงนี้จะปูฟางให้เขาครึ่งหนึ่งจะได้ไม่เปียกนะคะ แล้วแต่ตัวไหนเลือกนอนนะคะ ให้พี่น้องดูนะคะ คอกเล้านะคะ แห้งนะคะ แห้งสม่ำเสมอนะคะ ต้องดูทิศทางลมในการทำคอกด้วยนะคะ ทำเล้าด้วยนะคะ กว่าแม่จะตั้งกล้องได้ 54 ฟอง โอ้ยพี่น้อง มาแอบไข่อะไร 55 56 57 58 59 60 60 โอ้ วันนี้ลุ้น วันนี้ 60 66 ฟองค่ะ ขยับมาแล้วพี่น้อง จาก 63 เป็น 66 นะคะ โอ้ โอ้ มาแอบไข่อะไรอย่างนี้เนาะนี่ ตายแล้ว มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย แม่แทบจะมุดเข้าไปในกระเบื้องแล้วนะเนี่ย ตายพี่น้อง 66 ฟองวันนี้สถิติ เป็ดจิบ เป็ด <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ พูดผิดพูดถูก เป็ด 76 ตัวได้ไข่ 66 ฟอง 10 ตัวไม่ทำงาน เดี๋ยวจะไปจับตีก้นว่าตัวไหนไม่ทำงานนะคะ โอ้ย ตายแล้ว ดีใจจนพูดผิดพูดถูกเลยนะ เว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่เอาเอ้ย ใหญ่คอใหญ่เตราไว้อะแม่ นะคะ ก็เป็นกำลังใจนี่ เดี๋ยวจะถามว่าทำไมแม่ต้องรองฟางอีก รองฟางทำไมให้ดูเยอะ รองฟางเพื่อกันไข่แตกกระแทกนะคะ แล้วก็เวลาที่แม่ส่งไข่ให้ลูกค้าเป็นถุงพลาสติกหนานะคะ ก็จะเอาฟางรองให้เขานะคะ กันแตกเขาจะได้ไม่ต้องห่วงมากนะคะ ค่ะ FC ช่องแม่ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมคลิปช่องแม่สระกราวนะคะ ช่องคุณแม่บ้านนอก ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ ฝากขอสักหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ អរគុណเนอะ បងប្អូនស្រុកស្រែយើងគ្រប់គ្រប់គ្នាนะคะ ก็ระหว่างที่อยู่ที่ทุ่งนาแม่ก็จะมาเช็ดไข่เป็ดตรงใต้ร่มไม้ค่ะ ตรงใต้ต้นมะพร้าวทางสระใหญ่ฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูวัวที่ผูกที่ทุ่งนาด้วยนะคะ ว่าเขาอยู่โอเคหรือเปล่านะคะ ก็เช็ดไข่สวยๆ สดๆ แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ สถิตินะคะ พี่น้อง 66 ฟองนะคะ นับรวมอันที่แตกด้วยนะคะ ที่ทุลักทุเลลมแรงมากค่ะพี่น้อง แม่เริ่มเจ็บตานะ ขอใส่แว่นกันแดดหน่อยนะคะ ก็ลาไปกับไข่เป็ดอารมณ์ดีสวยๆ แบบนี้นะคะ มีเป็ดอยู่ 76 ตัวนะคะ วันนี้ได้สูงสุดสถิติครั้งแรกแล้วนะคะ 66 ฟองพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆก็สั่งทักแชทมาแล้วนะคะ3แผงนะคะ ก็จะมีอันไข่เมื่อวานที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะ ที่ว่ายังไม่ครบแผงนะคะ ก็จะไปสมทบคัดแยกไซส์แล้วก็ส่งลูกค้านะคะ สดๆแบบนี้สวยๆนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอาแมะ ซเราะกราวช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ ก็มีเรื่องราวอะไรก็มาคอมเมนต์ติชมแนะนำกันนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ก็พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่ต้องลาไปก่อนนะ ลมแรงมากเลย เจ็บตาด้วย สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอ1ไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย